สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้ พี่ปลาอเมริกามาอีกแล้ว พร้อมด้วยปลาตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ปลา red snapper หรือ ปลากระพงแดงบ้านเรานั่นแหละค่ะทุกคน พี่ปลาได้มาจากคุณโก้ค่ะ คุณโก้ให้มาอีกแล้ว ขอบคุณคุณโก้มากนะคะ ที่แบ่งปันตลอด ไม่ว่าจะเป็นของกินของหรือจะเป็นผลไม้ผักให้ตลอดไม่เคยไม่เคยพลาดเลยค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆ ขอให้คุณโก้มีแต่ความสำเร็จร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ วันนี้พี่ปาล้างปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่ผ่าท้องเขานะ ก็ ล้างด้วยเกลือ ล้างจนสะอาดแล้วนะคะ พี่ปาก็เอา ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชี พี่ปาหั่นขมิ้นไปด้วยนะคะ หนึ่ง หนึ่งหัวนะคะ ก็ยัดลงไปตามท้องเขาเนี่ยค่ะ ยัดไปจากปากเขาอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ปากเขาเล็กเนาะทุกคน พี่ปาก็เลยอ่า ต้องมาใส่ตามคลีบเขาไปด้วยค่ะ มันจะได้หอมนะคะ เวลาย่างเข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ไปตามคลีบแบบนี้เลยนะคะ วันนี้จะอ่า ย่าง ไม่ใช่ย่างสิคะ อบค่ะ อบเกลือค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ย่างเนาะ ย่างเตาถ่านย่างเกลือ แต่อันนี้คือฝนตกพี่ไปย่างข้างนอกไม่ได้ ก็เลยต้อง อบในเตาอบค่ะ อบเกลือนั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้พี่เปิดอ่าเตาอ่าเตาอบไว้แล้ว สามร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ก็อ่าแล้วเราจะมาอบกันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ยัดไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เอาจะเอามือมาตรงทำไม ก็เทลงปลาไปเลยสิ อย่างนี้ <laughs> เอาปลา เอา เอาเกลือ เกลือทะเลนะคะ เป็นเกลือเม็ด แล้วแต่นะคะ ทุกคน ใครมีเกลืออะไรก็ ใช้เกลือแบบนั้นแหละค่ะ พี่เกลือแบบนี้ก็เลยใช้เกลือแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาโรยให้เต็มตัวปลาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเขาเค็มนะคะ เขาจะไม่เค็ม ถ้าเขาก็จะซึมไปนิดๆหน่อยๆ แต่เขาจะไม่ทำให้เนื้อปลาเราเค็มนะคะ และอีกอย่างเราไม่ได้กินหนังอยู่แล้วเนาะ ก็ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ ทุกคน มาจากเดี๋ยวเปลี่ยนถาดนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ถาด ตัวนี้แหละค่ะ ย่าง พอกลับข้างเสร็จแล้วก็เอาเกลือมาโรย ใส่เข้าไปทั้งสองข้าง ยังชอบกินเมี่ยงปลาเนาะ ขนมจีน โอ้ย น้ำจิ้มแซ่บๆ ทุกคนคะ ไม่อยากพากเลย แต่วันนี้พี่ปาจะทำน้ำจิ้มเปรี้ยวค่ะ ให้สามีทานด้วยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เสร็จสรรพแล้วละคะ แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราเอา เข้าเตาอบกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปจ้ะ เราเอาปลาไปเข้าเตาอบกันเลยจ้า ก็จะเข้าเตาอบประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ มาดูตอนสุกกันเลยนะคะว่าเขาจะหน้าตาออกมาประมาณไหนคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาปลาออกจากเตาอบกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูสิแทนแทนแทน ว้าว อู้สีสวยมากค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปผ่าดูข้างในว่ามันจะสุกดีหรือยัง หรือจะแห้งไป ถ้าทุกคนกลัวมันแห้งไปก็เหลือแค่สามสิบนาทีหรือสามสิบห้านาทีก็พอเนาะ ส่วนพี่พี่ย่างไปตั้งสี่สิบเกือบสี่สิบห้านาที มันก็สุกแต่มันก็เกือบแห้งนะคะ แต่ว่าอดก็โอเค มาจากเดี๋ยวพี่ปาจะเปิดให้ดูข้างใน ว่ามันจะยังไงเนาะ อุ้ยร้อน <laughs> อุ้ยเกลือร่วงกาวเลยค่ะทุกคน เปิดเปิดเปิด ว้าว อู้ดูควันออกมาสิคะทุกคน ว้าว ดูควัน ว้าว ว้าวจริงนะคะทุกคนค่ะ อู้ดูเนื้อปลาสิคะ ขาวจั๊วะจริงๆค่ะ อื้อหือ เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ว้าว อู้ แล้วพี่ปาก็มีน้ำจิ้มนี่ค่ะ น้ำจิ้มมีกระเทียม มีพริก รากผักชี มะนาว น้ำปลา น้ำตาล แค่นี้ก็สุด สุดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ น่าทานมากเนาะ <laughs> เนาะกับใครเนาะ กินอยู่คนเดียว <laughs> มาจากเดี๋ยวพี่ปาจะชิมให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาจะประมาณไหน ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็จ้วกลงไปในน้ำจิ้มซอสอย่างนี้เลย อืม ว้าว อร่อยมาก ไม่เค็มค่ะ เนื้อปลากำลังพอดี แล้วก็เนี่ยค่ะ ผลงาน ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ทำน้ำยา ผลสุดท้ายไม่เหลือค่ะทุกคนค่ะ กินเกลี้ยงค่ะ นี่คนที่มาการันตีความอร่อย <laughs> ขออภัยในการที่พูดไม่ออก นางบอก <laughs> อร่อยจัดค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ตอนแรกว่าจะกินครึ่งเดียวแล้วทำน้ำยา ไม่พอกินค่ะทุกคน อร่อยเกินคาดค่ะ เนี่ยคนอร่อย <laughs> สามีพี่ยังเคี้ยวไม่หยุดค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ปาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็นำเสนอปลาอบเกลือนะคะ น่าทานมากๆ